สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ กะพาพี่พาน้องมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้อีกแล้วจ้ามื้อนี้มาตามหวยของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ซึ่งมื้อนี้อาจารย์ก็จะได้บอกเลขธูปและก็ไว้หวยเป็นแนวทางเนาะค่ะ ว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องค่ะกะก่อนที่ซื้อกะใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเนาะค่ะบ่แม่นว่าเลขสิออกตัวนี้เด้พี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเอาไปวิเคราะห์เนาะค่ะ จะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวตามไปชมในคลิปกันเลยจ้า
สวัสดีครับป้าคนหลายคือเก่าครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีวันเสาร์ที่เท่าไหร่ฮะ ที่ 10นะครับเนาะกุมภาพันธ์ 2567 นะครับเมื่อนี้พี่น้อง FC ล้นสำนักนะครับส่วนทางพี่กับมีครับ ทางคุณกับมีนะครับเนาะพูดนะครับเนาะเอาขอให้ทุกคนอยู่ในนี่ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ คนหลายครับเลย เอาเห็นกันอีกแล้วแม่ แปดไปไหน แม่เรามาดูก็มูนะครับเนาะ ผู้น้ำหาแปดเนาะ เดี๋ยวนะผมขอเก็บภาพก่อนครับ โอ้คนหลาย อ่ะ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับน้องมือนี้กับมาสาจักหน่อยครับก็คือว่าคนอันนี้เขาเอิ้นคนหลายครับจังสินะครับ เพราะว่าตอนแปดเสียนี่คนไปน้ำแปดหลายแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้มาก็จะยกเลขธูปให้เลยนะครับ คนหลายก็จะยกเลขธูปให้เลย แต่ว่าข่าวดีก็คือว่างวดนี้เลขมันว่าอัน เมื่อคืนเนี่ยผมซื้อแล้วนะครับมือวานไปถือเหล้าแล้วผมเนี่ย28นะครับเนาะ ไปถือเหล้ายกมือแน่ อ๋อนะครับเนาะเหล้าเข้ามานี่ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับเนาะ ก็คือว่าหมู่บ้านเนี่ย มันจะมีเลขตัวหนึ่งที่ผมมักก็คือว่า28ที่ผมบอกในคลิปนะครับเนาะอาจารย์ว่าถ้านาจะมากก็น่าจะเป็น282ผมก็วางสิแหละผมบอกเองเลย ผมมัก62มัก92แล้วก็มัก628กับ28ผมก็เลยบอกในคลิปที่ผมอ่านลงว่าถ้าเลขที่น่าจะมากก็คือ82คดีซื้อมันหลายตัวโพดเอาแต่82ผมมันวางสินะครับเนาะ ผมกับห้องอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ละกะวันจันทร์นะผมก็ให้เอารัฐบาลไทยนี่ไปแทงเล่ามันก็ออก3ตัวเนาะ263ครับ263แล้วก็วันพุธมันเลยเหลือ638ผมเลยบอกกับไอ้บ่าวทักเฮ้ยไอ้วันจันทร์เขาพลาดแล้วเดี๋ยวเขาซื้อตั้ง638ผมก็เลยซื้อ101ผมกลับ เอ้ยได้100,000มันบ่หลับเป็น600นะครับเนาะ บอกดูได้ผมถือเลขเนาะ ตอนแรกว่าสิกดพันหรอเนี่ยพี่น้องกดพันมันเหมือน6,000เลยกี่ทีแล้วร้อยเดียวนะครับ บัดนี้ออกที่หลีแต่ว่า2ตัวไม่ได้ซื้อคันซื้อ2ตัวจะบนล่างบัดนี้มือวานก็เลยซื้อ62กับ28กับ92เนี่ย แต่ว่าได้เมื่อไหร่ดอกมือวานได้10 บาท แม่ก็ได้10 บาทด้วยกันดิแม่ซื้อหลายบ่ถึงเนาะ แม่ งวดไหนแม่เราซื้อหลายนี่เลขว่าเข้าตัวเมื่อไหร่เราซื้อ20 บาทนี่ถือทุกงวดครับ เนี่ยมื้อนี้คนมาแล้วมื้อนี้เขามีติดสติกเกอร์บ่ เมื่อบ่อยู่ออฟฟิศมีเลย อ่ะนะครับเนาะข้างหน้าก็จะมีจุดลงทะเบียนสติกเกอร์นะครับมีคนติดบ่หลาย
เบิดมันบ่มีไปขออยู่บ่ได้
มีจุดลงทะเบียนเขาสามารถไปลงทะเบียนติดสติกเกอร์รถฟรีนะครับเด้อนะครับเนาะกะย่างลงทะเบียนอยู่หม่องป้ายนะอ่านเบิ่งนะครับเนาะจุดลงทะเบียนสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวลูกน้องผมย่างติดให้นะครับเนาะ
ไปขอแล้วบ่ได้เบิด
จะได้ติดสติกเกอร์แล้วก็ขอประกาศอีกทีหนึ่งตอนนี้เพจปลอมได้ระบาดนะครับเนาะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แจกวันเกิดไม่แอดเพื่อนไปหานะครับเนาะอย่าไปหลงดีใจเด้ออุ้ยอาจารย์แอดกูมาว่าแม่นเลขตัวปลอมนะครับเด้อแอดไปมันที่ล่อเอาเงินพี่น้องเด้อละกับบ่ได้ขายเลขนะครับเด้อบ่ต้องไปเชื่อมันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ระบาดหลายๆนะครับเนาะ ส่วนเลขงวดนี้นะครับต้องย้ำอีกครั้งว่าแนวทางของเราเนี่ยเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับบ่มีใครหูว่าเลขออกหยังถามผมหูว่าเลขออกหยังผมจะซื้อเองเราเงินมาแจกนะครับเนาะ เป็นเพียงการวิเคราะห์คำนวณเท่านั้นนะครับเนาะ16 กุมภาพันธ์ 2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับเนาะขอให้มี6นะครับมี6อย่างแน่มี63 68 38แล้วก็62นะครับ6เอาแม่ท่านได้เลขที่บทต้นโดนๆนะ จนมันสิอันเลยเนี่ย63เขียนไว้แม่68 38 62แม่มาทุกมือได้เนี่ย แม่บ้านอยู่ไหนแม่ อยู่สี <laughs> เสียเราพุ่มลอยเอ็ดครับพี่น้องมือแห่แล้วประมาณมือแห่นี่คนประมาณ10,000ผมเป็นลมครับมือนั้น นะหวังว่างวดนี้เขาจะได้แห่คือเก่านะครับ ส่วน3ตัวมี638กับ632นะครับเนาะเลขเขาส่วนเลขทูบเดี๋ยวเขาทองตามมืออาจารย์เด้อเอายกเลยกันแล้วกัน
ตั้งกล้องไว้
อ่ะทองเด้อครับเด้อ
4 2 6
นะครับนั่นคือเลขธูปนะครับเนาะ อาจารย์บอกว่าได้เด้ออย่าพาบอกเด้อนะครับก็คือว่ามันจะไปชนตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยมันชนกัน นะครับเนาะมันชนกันกับเลขชุดตีคู่ที่เขาให้ไปซึ่งงวดนี้กะเขาก็จะผมก็มักตัวสุดท้ายละนะครับเนาะ ตัวลอตเตอรี่ผมก็200 ใบกับมีแต่ตัวนี้ล่ะ นะครับเขาก็ตัดเลนได้เลขรูปมันก็สามารถตัดเลนกลับไปกลับมาได้นะครับเนาะ กะงวดนี้ ผมจะบอกว่า กะเขาล้อหนัก1 มีนา นะครับเนาะ1 มีนาเนี่ยเขาล้อหนักเพราะว่ามันจะเป็นตอนศูนย์หลุดเลขเรา15งวดเราเข้า13เราหลุด2งวดก็คืองวดเมื่อกี้กับงวด1 พฤศจิกาที่บอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์ พอศูนย์หลุด1 พฤศจิกา16 พฤศจิกานี่เขากลับมาเข่าถ้าเข่าแค่รูด แต่1 มีนาเขามาเข่า9197เด้งบนล่างเลยนะครับนั่นแหละ เฮ้ยบอแมน1 ธันวาตอนนั้นเขามาเข่า91กับ97เด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะงวดนี้เขากะเบิ่งเชิงมันก่อนนะครับแต่งวดหน้านี่ พอเลขออกแล้วผมจะหู้เลยว่างวดหน้าผมจะสร้างอาร์ตบ่นะครับเนาะ แต่งวดนี้มักกะสี่คู่ยาตัดออกแต่งวดนี้ก็ใครแน่ลอตเตอรี่ถือครับ ลอตเตอรี่ก็ถือเลขกับบ่อันนะซื้อมือขึ้นนี่ก็ได้เต็มอยู่นะบ่คืองวดก่อนหน้านี่งวด8เนี่ยมันก็อันครับโพดนะครับคันบ่อันนี่เหมือนหลายได้นี่
แม่นละค่ะ
นะครับแต่ก็
ถ้าป่านนั้นก็เบิดหลายค่ะ
ได้ฉายาใหม่ได้อาจารย์นอตตี้8อยู่ไหนมานะ เลขออก งวดศูนย์เขาบอกว่ายังก็ศูนย์พ่อมึงบอกเนาะ งวด8มานี่8โคตรพ่อมึงบอกนี่เนาะเขาแถมโคตรมาให้แล้วเนี่ย อาจารย์นอตตี้งูขี่เขาก็โพดอีกแล้วงวดนี้นะ <laughs> ผมมักถ้าผมไปกินเขาอยู่สะพานเทพสุดาล่ะ ผมจอดรถปั๊บกับน้องผมกำลังเอาเก้าอี้ไปกำลังที่ไปนั่งกลุ่มวัยรุ่นข้างหน้านี่เฮ้ยแปดว่าเห็นมาเลยปะนะ คิดในใจแม่เขาดีหูปะเนาะกูเป็นคนไห้ปะนี่เนี่ย หมอนี่เลยว่าไอ้เขาเอาพื้นเขาวะ มึงอย่าปากมึงอย่าปากเขาสิเห็นแต่หรอกเลยเอาเสื้อแขนยาวเนี่ยใส่หมวกปิดหน้าไว้ครับ ย่านเขาเห็นเนาะโอ้ยแปดก็อันครับโคตรปะนะ คิดในใจมันตีกูซะเนาะว่าซุ่มนี่ก็ไม่ได้เอาลูกน้องไปนะครับเมื่อนั้น บัดที่นี่หมอก็เลยอวยพรวันเกิด หมอก็เลยเป่าเค้กกันผมก็เลยหันไปเบิ้งเอาอาจารย์ซะนี่วะนะนั่นวะอาจารย์อวยพรให้ผมเนี่ยอ่านว่าพื้นแล้วให้อวยพรให้พ่อบัดที่นี่ ก็เลยให้ไปอวยพรให้หมอนะครับ ก็เลยถามอายุไป อายุเท่าไหร่ล่ะ หมอตอบว่า26นั่นบัดที่นี่เขาแคบผมเลย แม่นครับผมก็เลยคือว่าตัวนี้ละผมก็เลยคิดว่าซ้ำนี่ละนะครับเนาะมันก็แล้วก็เหตุการณ์อย่างอีกที่เขาได้62ว่ะ โอ้รถผมรถคันแรกของผม ที่จอดอยู่ซื้อซาเล้งมาต่ำ ป้ายทะเบียนกับ7326พอดีนะครับเนาะ มันก็เลยมาตรงกันอีก2662นี่นะครับเนาะ326เห็นว่ามันตรง3ตัวเขาเลยนะครับเนาะ แมน จอดอยู่ซื่อครับเป็นรถคันแรกน้ำพักน้ำแรงคันแรกครับแต่สมัยกูมารับจ้างพุ่นละนะครับ แต่มันก็ตรง326นะครับเนาะมันมาตรงกันนะครับ พี่น้องหลายอ่ะ มื้อนี้ก็ให้ในอากาศบ่ฮ้อนแต่ว่าก็คนหลายครับมื้อนี้